แล้วตอนนี้พี่ก็อยู่กับ number one number ตึงพี่ไม่ต้องห่วงตอนนี้พี่มีเป้าหมายประมาณไหนอยากชนะใจร้าวหรืออยากขึ้น top อะไร
โอ้ยใจร้าวมันแบบกระโหลงโป้งอ่ะพี่อยากจะเป็นแบบว่าถ้ากลายเป็น number one number ตึงพี่อยากจะเป็น number two number ตุงพี่อยากได้แบบว่าพี่อยาก พี วี พี แล้วแบบโคตรโหดอะไรเงี้ยอยากได้ตัวลับสูตรลับที่แบบว่าลง พี วี พี ยังไงก็ชนะอยากได้ตัวลับที่แบบไม่ค่อยมีใครมีแบบเท่แล้วเก่งด้วยอะไรเงี้ยแบบไม่เหมือนใครอ่ะตอนนั้นค่อย
คือตอนเนี้ย ไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใครแล้วแบบขอโหดแบบว่าเป็นตัวลับแบบพี่ว่าอันดับหนึ่งมันต้องมีตัวลับดิ
อ๋อโอเคโอเคอันนี้ผมไม่ได้ไม่เคยบอกใครเลยนะพี่ไปดูอันดับโลกดิอันนั้นคือตัวลับพี่เห็นตัวลับไหม
ตัวไหนตัวขวาสุดเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ตัวไหน
ผมใส่เป็น Easter egg เนี่ย
ไม่เห็นไหน
ดูดีๆพี่ ซ้าย
Easter egg มาสเหรอเฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ใช่
รูปโปรไฟล์เหรอ เอาละครับทุกคนหลังจากที่เล่น Black Clover Mobile ไปนะครับผมแอบไปดูกายหงิดมาเว้ยกายหงิดกูใส่แว่นทำไมวะเนี่ยกายหงิดแม่งขึ้นที่หนึ่งได้ด้วยเหรอวะคือผมคิดว่าการขึ้นที่หนึ่งเกมแนวเนี้ยมันจะไม่ได้เป็นเรื่องแบบยากแต่ว่าแบบพอมาเล่นแบบผมได้เต็มที่แค่อันดับที่แบบสองร้อยอ่ะสองร้อยในเวลาแบบชั่วโมงหนึ่งจากนั้นกูก็ล่วงไปสองสามพันสี่พันห้าพันคือผมไม่ไหวแล้วตอนนี้ผมเติมเพชรมาครับสามหมื่นเพชรผมก็เลยจะมาปรึกษากายหงิดแล้วกันแบบเอาแนวทางอย่างน้อยเราสู้กายไม่ได้แล้วเราเอาแนวทางแบบให้เราไปอันดับที่สูงที่สุดให้ใกล้เคียงกายที่สุดกันเดี๋ยวผมจะทักไปหากายหงิดครับให้กายหงิดเข้ามา train ว่า สามหมื่น เพชรเนี่ยควรทำอะไรดี อ่าผมทักกายไปแล้วครับผม พี่มี สามหมื่น เพชรทำอะไรดีวะเดี๋ยวว่างเข้า Discord ไหม อยากปั้นตัวแบบโหดๆสุ่มกาชาโลดได้ได้สิบนาทีโอเคเดี๋ยวเราไปรอกายหงิดครับ
ครึ่งชั่วโมงผ่านไป
สิบนาทีของเราคงไม่เท่ากัน ไอ้กายสิบนาทีเลยสัส
ฮัลโหลพี่วี
เออสิบนาทีมึงนานจังวะ
ไม่ถึงเก้าทีแปดวิไหนพี่ไหนไหน
ฮะ อ่ะพี่เปิดจอให้ดูคือตอนเนี้ยพี่อ่ะมีอยู่สามหมื่นเพชรเว้ยแล้วก็ตังอีกล้านแปดแล้ว
เอาเปิด ก่อนอื่นก่อนอื่นพี่เห็นที่มันเขาดาวเวลาอยู่ด้านซ้ายไหมพี่จิ้มก่อนเลยไปตีหมาก่อน
อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่อันนี้ทองสำคัญสำคัญช่วงต้นเกมมันไม่ค่อยพอใช้แสดงว่าพี่ไม่รู้ใช่ไหมว่ามาตอนไหนบ้าง
จริงเหรอ ราชาห้อง จริงเหรอไม่รู้ว่ามาตอนไหนได้เจ็ดหมื่นเลยเหรอ
ใช่
เชี่ย
ต้องตีนะต้องตีนะถ้าเกิดเป็นผู้เล่น active อ่ะ
ต้องตีใช่ไหมโอเค
ใช่
งั้นเอางี้ให้กายจัดทีมให้พี่หน่อยตอนนี้เออ
ไออันนี้มันมันง่ายพี่ลงไปก่อนเดี๋ยวพอลงเสร็จแล้วว่ากัน
โอเค โง่ๆอย่างนี้ก็ได้เจ็ดหมื่นแล้วเหรอ
ใช่เพราะว่าแทบทุกอย่างของเกม Black Clover อะทองมันจะต้องใช้ในการอัพหมด
อ่ะ อ่ะ
ช่วงแรกๆจะขาดแคลนอย่างมากเพราะงั้นถ้าหาได้ควรหา
อ่า
แต่ช่วง late game มันจะเหลือเหลือเฟือ
อืมอืมอืม late game นี่คือเล่นไปสักพักแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
Yes
โอเคตอนนี้เรา เข้ามาทำอันนี้ก็คือการแบบเข้ามาตีหมาครั้งแรกของผมนะ
ครับผม
ไม่ไม่รู้ว่ามันมีด้วยแล้วแล้วไอ้นี่มันมีมีตลอดปะมีทุกวันปะ
หมีไทยมีทุกวันครับผมมีช่วงสิบเอ็ดโมงเช้ากับห้าโมงเย็น
เอ้า กี่โมงวะ
อันนี้บอกบอกให้แชทของพี่วีรู้ด้วย อันนี้หกโมงครึ่ง
เออ เออแล้วทำไมมันยังมีอ่ะ
ก็มันมันพี่เห็นมันเขาดาวเวลาป่ะถ้าเกิดพี่ไม่ตีในช่วงเวลาได้กำหนดมันก็จะหายไป
อ่า
ใช่
ตอนนี้หกโมงครึ่ง
ได้ นั่นแหละโอเค
แค่เนี้ย
แค่นี้แค่นี้แบบ ถ้าไม่ลืมคนเข้ามาตี
คือกูสงสัยอย่างหนึ่งเว้ยเมื่อไหร่กูจะเวลสิบวะทำไมเวลแม่งขึ้นยากจังวะ
โอ้โห เวลเก้าพี่ต้องเดิน quest หลักเดินเนื้อเรื่องหลักไหนพี่กดยืนยันดิ
อ่ะ
โอ้โหพี่กูนี่ไม่แปลกใจเลยพี่ทำไมเวลถึงเก้าพลังงานสี่พันเจ็ดพี่เก็บไว้ใช้เซิร์ฟหน้าหรอ
ทำไมอ่ะ เออ คือพี่ก็จะถามมึงอยู่ไงว่าไอ้รองเท้าเฮี้ยเนี่ยมันทำอะไรได้
มันคือพลังงาน มันต้องเอาไปฟาร์ม
คือคือเอาไปฟาร์มก็คือเอาไปผ่านด่านอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ถูก
เอาจริงกูเล่นมาจนถึงวันเนี้ยกูยังไม่รู้เลยว่ากูต้องไปไหนกูต้องไป พี วี พี กูต้องทำส้นตีนอะไรก็แบบแบบมีเฮียอะไรทำเยอะจังวะแบบกูทำอะไรก่อนดีแบบแล้วทำไมเวลไม่ไม่ขึ้นอยู่นั่นไอ้รองเท้าเฮียนี่มันทำเฮียอะไรได้แม่งก็เยอะเหลือเกิน
ควรใช้ให้หมดอ่าเริ่มจากเราควรทำทีมที่เอาไว้ลงดันหาอุปกรณ์ชุดเกราะก่อน
อ่ะ อ่ะ อ่ะตอนนี้ step ต่อไปเราทำอะไรต่อ
พี่ไปกดกดตรงท้าทาย
ท้าทาย
ท้าทายทั่วไป
ท้าทายทั่วไปอ่ะ
แย่ dungeon อุปกรณ์อ่า step แรกนะครับผมทุกคนตอนนี้พี่วีก็คือมาถึงด่านสี่แล้วนะ
ครับผม อ่ะ
ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่พี่ต้องไปถึงด่านสิบห้า
อ่ะด่านสิบห้าก็คือแสนเก้าเนี่ยนะ
แล้วเห็นพลัง ใช่เห็นพลังแนะนำไหมแสนเก้า
อ่ะ ใช่
ตอนนี้พลังพี่วีเท่าไหร่
ประมาณแสนสองอย่างเก่งเลย
ไม่ต้องห่วงถ้าเกิดเราจัดทีมที่ถูกต้องแค่แสนสี่หรือแสนห้าก็จะทำให้เราไหวแล้วแล้วตอนนี้พี่ก็อยู่กับ number one number ตึงพี่ไม่ต้องห่วงตอนนี้พี่มีเป้าหมายประมาณไหนอยากชนะใจร้าวหรืออยากขึ้น top อะไร
โอ้ยใจร้าวมันแบบกระโหลงโป้งอ่ะพี่อยากจะเป็นแบบว่าถ้ากลายเป็น number one number ตึงพี่อยากจะเป็น number two number ตุง
เอามาทูเลยเหรอ
เออ number two เลยเล่นมาขนาดนี้เอ้ยเดี๋ยวถามนิดนึงกายแบบขึ้นอันดับหนึ่งตอนนั้นอะหมดไปประมาณกี่บาท
ตาเครื่องดำหนึ่งครั้งแรกหมดหลักหมื่นพี่วีเราพูดตรงๆว่าเกม Black Clover เป็นเกมที่ไม่ได้เอาเงินฟาดกันขนาดนั้น
อ่ะงั้นเราไป
ใช่และและและ
step ต่อไป
active อย่างเดียวไม่ได้นะต้องรู้วิธีการเล่นรู้นู่นรู้นี่รู้ meta แต่เริ่มจากอุปกรณ์ก่อนตอนนี้อุปกรณ์สำคัญที่สุด
อ่ะ เออก็เพิ่งเล่นไง อ่ะ
เพราะอุปกรณ์มันจะสามารถทำให้พี่ใช้ได้เรื่อยๆจนอนาคต meta เปลี่ยนก็ยังใช้ได้
อ่ามี meta ด้วย
ใช่เริ่มจากไปดูตัวก่อนพี่
อ่ะดูตัว
ผมจะให้พี่ฟาร์มชั้นสิบห้าให้ไหว
โอเคนี่คือตัวของพี่
เฮ้ย เฮ้ยเฮีย
ยังไงวะ
โห ไอ้พี่พี่ดวงดีมาก
ทำไมอ่ะ
พี่ไม่รู้จักชื่อตัวละครแน่เลยมาสกับโลโลตัสพี่ไม่รู้จักใช่ไหม
เฮ้ยโถ่ไอ้กาย
อ่ะ
ไอ้สัตว์นี่ไงโลตัส
อ่ะละมาสมาสมาส
มานี่ไงล่ะครับผม
ไอ้เฮียพี่รู้ได้ไงวะ
กูดู spoil มา
ผม เป็นตัวที่ใช้ได้ยาวไปหลายๆ meta จนปัจจุบันก็ยังใช้ได้ก็คือโลตัสกับมาส
อ่า
แล้วก็พี่และสองตัวที่ว่าพี่มีดาวค่อนข้างสูง
อ่า
ก็ถือว่าพี่เป็นไอดีที่ดวงดี
คือตอนเนี้ย พี่ก็จริงๆพี่คิดว่าพี่อัพขึ้นได้อีกแต่ว่าพี่รอแบบ รอกายเดี๋ยวเพราะว่าพี่แบบอัพผิดไปมั่วแล้วแม่งเปลือง
โอเคไอ้ dungeon เมื่อกี้มันเป็นธาตุสีแดงสีแดงแพ้ธาตุสีน้ำเพราะงั้นพี่บีควรจัดทีม สีฟ้าสี่ตัวอ่ะมาร์เป็นตัวแท้งโลตัสเป็นตัว
โลตัส
damage กึ่งป่วน
แล้วก็ยามิ
ถูก
แล้วก็
ขาดอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งจะต้องเป็นตัว sup heal ทำให้เราฟาร์มไหวนั่นก็คือชามี่
ซับ ฮิว ชามี่
ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า
ชามี่ ชื่อไม่คุ้นเลยวะ
เป็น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 ผู้หญิงเด็ก โอ้โออย่าบอกนะว่าไม่อ่ามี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 โอเค
ชามี่ นี่เปล่า ใช่ป่ะใช่ตัวนี้ป่ะ
ครบ โอ้ my god ไม่ใช่เด็กมากบางพี่ดูหน้า
นี่นี่เออ กูกูจิ้มไม่ผิดเลยอ่ะ กูว่าเด็กโอเคชามี่เฮ้ยทำไมมันลงมาไกลจังวะ
อ่ะ ก็พี่ไม่ได้ปั้นเลยอันนี้คือเดี๋ยวพี่ค่อยปั้นทีหลังแต่คือพี่รู้แล้วนะว่าสี่ตัวที่ผมจะให้พี่ปั้นคือสี่ตัวนี้
แต่ว่าตอนนี้คือแบบพี่รู้แล้วเดี๋ยวพี่ค่อยไปปั้นทีหลังเดี๋ยวมันเสียเวลาคลิปพี่อยากได้แบบว่าพี่อยาก
อ่า
พี วี พี แล้วแบบโคตรโหดอะไรเงี้ยอยากได้ตัวลับสูตรลับที่แบบว่าลง พี วี พี ยังไงก็ชนะพาพี่ไปแบบเพชรพี่มันเหลือเยอะเกินอ่ะพาพี่ไปสุ่มอยากได้ตัวลับที่แบบไม่ค่อยมีใครมีแบบเท่แล้วเก่งด้วยอะไรเงี้ยแบบไม่เหมือนใครอ่ะตอนนั้นค่อย
คือตอนเนี้ย ไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใครแล้วแบบขอโหดแบบว่าเป็นตัวลับแบบพี่ว่าอันดับหนึ่งมันต้องมีตัวลับดิ
อ๋อโอเคโอเคอันนี้ผมไม่ได้ไม่เคยบอกใครเลยนะ
จริงเหรอแล้วเคยเอาไปเล่นไหม
พี่ ไม่เคยแต่ว่ามันเป็นตัวลับไงพี่ไปดูอันดับโลกดิไอ้รูปถ้วย
เฮ้ย
อ่าอันนั้นคือตัวลับ
นี่มึงยังอยู่อันดับหนึ่งอีกเหรอ
โอ้ยผมอยู่มาหลายวันแล้วพี่พี่เห็นตัวลับไหม
ตัวไหนตัวขวาสุดเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ตัวไหน
ผมใส่เป็น Easter egg เนี่ย
ไม่เห็นไหน
ดูดีๆพี่ ซ้าย
Easter egg มาสเหรอเฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ใช่
รูปโปรไฟล์เหรอ
ถูก
เฮ้ยจริงวะเนี่ยเอาดีๆแล้วทำไมมึงไม่เอาจากตัวซ้ายมันย้ายมาทางขวา
เออเออ ก็มันเป็นตัวลับไงมันเป็นแผนที่ผมกักเอาไว้
อ๋อเพราะว่าเวลาเรามาส่องประวัติอะไรอย่างงี้มันจะแบบใช่ไหม
เขาจะรู้ว่าผมปั้นอยู่ไงผมก็เลยต้องซ่อนไว้ในโปรไฟล์
ไอเชี่ยแต่ก็เป็น Easter egg นี่แบบไอเชี่ยมึงดูมาเวลเยอะปะเนี่ย
<laughs> พี่เคยดูการ์ตูน Black Clover ไหมถามก่อน
พี่เคยดู spoil แต่ยังดูไปไม่ไกล
อ่ะงั้นผมจะบอกประวัติความเป็นมาของไอตัวรูปโปรไฟล์ผม มันชื่อเซเก้
อ่ะ อะไรนะเลเก้
เซเก้
เซเก้
มันคือคู่ต่อสู้คนแรกของพระเอก
จะไม่ออมมือให้แล้วนะ มาดวลกันแอสตาฮ่าฮ่า
ใช่ แล้วมันเป็นคนที่แบบมี back ค่อนข้างหนา มีพระราชาเป็น back อะพี่
อ่ะ
นั่นแหละคือความตึงของมัน
โอเคงั้นพี่แบบอยากได้แล้วเหมือนพี่ไม่มีเลยว่ะนี่ไงนี่ไง
นี่ไงเออเฮีย
ไอ้เชี่ยแต่ว่าไอ้กายมึงกวนตีนกูปะเนี่ยมันเขียวอือเลยนะ
ทำไม คนตีได้เหรอ นั่นแหละมันถึงเป็นความลับเกมไง
คือเอามันมาดันขึ้นแบบ แอล อาร์ เลยอย่างเงี้ยเหรอ
เออ พี่ลองกดส่งเสริมแก่งสิโอ้พี่พี่ทำไมพี่มีน้อยเห็นบ้างมันเป็นตัวลับพี่มีโคตรน้อยเลยพี่ขึ้นมันได้แค่สองดาวอ่ะ
พี่มี คือของมึงกี่ดาวอ่ะ
คือผมซ่อนไว้เพราะผมไม่อยากให้ใครรู้ไงพี่
พี่อัพได้เลยปะ
แต่มันใช้ทองแสนหนึ่งอ่ะ
เออช่างแม่ง
ใช่ครับ
เอาจริง
ถ้าความต้องการของพี่คือต้องการตัวรับพี่กดเสริมแกร่งเลย
ไอ้เชี่ยตอนนี้พี่มีอยู่สองล้านแต่สองล้าน
ใช่ครับ
หายไปแสนเดียวก็น่าจะชิลอยู่ปะ
ตีหมาตัวหนึ่งก็ได้แล้วพี่
เออเออใช่ไอหมาตัวนึงก็เจ็ดหมื่นแล้ว
ใช่ก็ผมพาพี่ตีเมื่อกี้จะได้เอาทองมาหา
แล้ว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 หมาตัวหนึ่งมันตีได้กี่
เชี่ยสเก็ตหนึ่งดาว
วันหนึ่งมันตีได้กี่ทีอะ
สองทีครับ
อ่าก็ได้อยู่แสนสี่งั้นก็ไปต่อเลยเฮ้ยพี่ว่าแต่ตัวมันดูหล่อดูมีแววอยู่นะ
อืม
เฮ้ยงั้นอย่างนี้พี่อยากได้ห้าดาวเต็มอ่ะพี่ต้องไปสุ่มเพิ่มใช่ไหมถ้ามึงแนะนำมาขนาดเนี้ยพี่อยากจะขึ้นเป็น
ไม่ไหวอ่ะ ใช่
อะไรนะสองตุงเฮียอะไรนะ
<laughs> มาทูนมาตุง
เออ ไป
ได้ใช้ทุกตัว
เทสดวงหน่อย
แต่ยามีฟ้าใกล้จะไม่ได้ใช้แล้ว มันจะตกแต่เราก็เอาไปฟาร์มมาอยู่ดีไม่เป็นไร
ถ้ามันหลับตานี่คือตัวดีไม่ออกแน่ๆเลยอะโอ้เขียวอือมีลุ้น
ไม่ออกแต่ว่าแต่แต่พี่ไม่ต้องห่วงพี่พี่ต้องการสีเขียว
เออใช่เขียวเยอะว่ะไอ้สัส
ไอ้เชี่ยพี่ต้องการสีเขียว
จริงๆอะพี่ไม่อยากได้สีเขียวเลยนะแต่พอวันนี้มึงมาแบบกูอยากได้เขียวเลยแล้วเขียวมาเยอะเลย
เออ มันออกยากพี่
อันนี้คือไม่ได้
ไม่ได้
เชี่ย
ผมบอกแล้วตัวมันลับ แต่ถ้าไม่ดูก็อาจจะดีกว่า
เราจะได้กี่ใบสุ่มห้าสิบทีเราจะได้กี่ใบดูเนี่ย อุ้ยแม่งไม่ลืมตาเลยอย่างนี้ดีนะ
ใช่
เฮ้ยไม่ได้เลยเหรอวะ
อืมนั่นแหละพี่
อะไรวะ อย่าลืมตาอย่าลืมดีมาก ดี
กูเพิ่งเคยเห็นคนสุ่มกาชาแล้วขอให้แม่งไม่ลืมตา
เฮ้ย เขียวเขียวเฮ้ยมันยากไปวะกายตัวเนี้ยไอ้เหี้ย
เออตัวความลับเกมอ่ะไอดีผมยังศูนย์ดาวอยู่เลยอ่ะพี่คิดเอาแล้วกัน
ไอ้เชี่ยอย่าลืมอย่าอย่า อย่าลืมไงก
ไปไปไอู้เหี้ย
บอกว่าอย่าลืมไอ้สัส
อุ้ยได้เอเอาร์อุ้ยเออาร์สองเลยเหรอเชี่ย
โอ้ยต้องดีใจไหมอ่ะ อ๋อ
โอ้โหเอ้ย
เลอะเทอะเลอะเทอะ
ราชินีหนาม
เฮ้ยไม่ออกเลยโอ้ยอย่าท้อว่ะ
มันได้ยากมันได้ยากพี่สิบตัวสุดท้ายแล้วก็พอนะพี่ถ้าไม่ได้ก็ก็ต้องยอมแล้วรอไปสุ่มตู้หน้าดีกว่า
มันมีแบบการันตีอาร์มโอ้
โอ้
ย ไอ้สัส
การันตีอะ
กูเซ็งว่ะ
เซ็ง
กูเซ็งจริงเลยแบบ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอทีขอทีพี่ขอทีขอทีพอละ
เชีย แต่มันได้มันพี่ได้การันตีแล้วดิ
อันเนี้ยเหรอ
ใช่กดรับการันตีกัน
อ๋อเรากดกดอีกทีแล้วคือได้เลย อ๋อ
ได้นะ แต่ไม่ได้การันตีสเก้นะ
อ่าอ่าไม่ได้สเก้โอ้โหเฮีย คือเราเปลี่ยนได้ไหม เอส เอส อาร์ แล้วเปลี่ยนเป็นสเก้อะ
ไม่ได้อะแต่ถ้าเกิดทำได้พี่จะทำใช่ไหม
มันย่อยได้ไหมย่อยทองออกมาเป็นเขียวอะ
今ここで限界を超えろ。
ไม่ได้ไม่ได้ เย้เย่ได้ยามีฟ้าถ้าคนอื่นจะดีใจนะพี่
โอ้ คือแบบมันพี่ไม่ได้อยากได้ตอนนี้ไงคือมันมันมีแล้วอะ
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
กายพี่ไม่ไหวแล้วว่ะคือพี่ไม่ได้เลยอะพี่สุ่มตรงนี้มันจะออกง่ายกว่าปะวะ
ใช่ใช่ เออได้ได้
เนี่ยเนี่ยพี่ไม่ไหวแล้วนะเว้ย
อยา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 พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นเซเก้มันอยู่ทุกตู้อนาคตเดี๋ยวพี่รอตู้ใหม่มาพี่ก็มีโอกาสที่จะสุ่มหามันอีกครั้งใจเย็นก่อน
จี เอ็ม ถ้าดูคลิปนี้ ผมขอตู้การันตีอาเขียวครับโอเคในเมื่อที่ผมไม่ได้เซเก้มาผมก็จะไปอัพมันเท่าที่มีละกันผมว่าตัวที่เก่งอ่ะมันไม่จำเป็นต้องมีดาวเยอะก็ได้แต่ขอแค่เวลมันเฟี้ยวโอเค
อืมอย่างนี้นี่เองเชี่ยฟันขาวจัด
โอเค เออแต่จริงๆนะตัวอื่นแต่ไหนขอดูตัวนี้ฟันขาวสู้ปะ
いくら持ってきたん
มันไม่วิ้งอ่ะมันไม่วิ้งอ่ะพี่
เฮ้ย มันไม่วิ้งอ๋อมันขาวแต่มันไม่วิ้งอันนี้อันนี้มันตอนตอนมันยิ้มมันวิ้งอ่าศัตรูอาจจะแสบตาได้
เออนี่มันแบบ วิ้งเลย จ้าซะเหลือเกิน อัพเลย อัพดิพี่
ไปดิครับผม
มาแล้วตัวละครลับ
เลเวลยี่สิบอย่างนี้ก็ดีดขึ้นมาออกเข้าใหม่แล้วมันจะเด้งขึ้นมาบนบนไหม โอเคอย่างน้อยก็ดูง่ายอยู่บน อย่างนี้แล้วเราเลื่อนเลื่อนขั้น
กดเลย
จัดไปกลายเป็น เอส อาร์ อ่าแล้วก็ไปเลื่อนระดับสายสัมพันธ์
ใช่ครับแล้วก็อัพความสัมพันธ์
ส่ง
อย่าพึ่งพี่อย่าพึ่งกด
ทำไมวะ ทำไมอ่ะ
ที เอ็ม ทักแชทมาว่ะ
ว่า
ทางเราได้ทำการ nerf เซเก้ให้เป็นตัวละครปกติแล้วก่อนหน้านี้
เดี๋ยว อย่าบอกนะก่อนหน้านี้ติดบั๊ก
ใช่เหรอนี่มันติด bug ตีวันทีเดียวตายอ๋อเขาแก้ bug แล้วพี่ไม่ต้องอัพไม่ต้องปั้นแล้วไม่ต้องปั้นแล้ว
จริงปะเนี่ย
เออหูยเขาแก้ bug พอดีเลยว่ะทางเราได้ทำการ nerf เซเก้ให้เป็นตัวละครปกติแล้ว
แต่ถ้ากูมาขนาดนี้แล้วก็ช่างแม่งสิวะ จี เอ็ม จี เอ็ม ไม่ใช่พ่อกู
พอแล้วพี่ตัวมันโง่
อะไรนะ
ตัวมันโง่
ตัวมันโง่แล้วมึงเอาขึ้นเป็นรูปโปรไฟล์ทำไมล่ะไอ้สัส
ใช่มันโง่ พี่อยากได้ตัวที่ไม่เหมือนใครอ่ะ
เฮ้ย
แต่แค่ผมศูนย์ดาวก็ไม่ได้โกหก
มันไป เอส อาร์ ได้ปะวะกูไม่ไหวแล้ว
พอพี่ยังเสียเท่านี้ทรัพยากรพี่ยังเสียไม่เยอะยังเสียแค่แบงค์สองแสนทองถือว่าพอได้แต่มันไม่ได้บั๊กแต่แรกอันนี้ผมต้องขออภัยแชทด้วยนะครับพี่ผมทำใจแกล้งให้วีจนปั้นสุดไม่ได้จริงว่ะไอ้เหี้ยเสียดายทรัพยากร
เอาดีๆสรุปสรุปคือมึงโกหกกูอีกแล้ว ตั้งแต่มวย
ก็พี่อยากได้ตัวที่มันไม่เหมือนใครก็มีแม่งเลยที่ไม่เหมือนใครเลยสเก้สเก้เอาจริงนะพี่รู้ไหมมันเหมือนใครในชีวิตจริง
มัน มันเหมือนใครในชีวิตจริงชีวิตจริงคือชีวิตจริงเรา
ใช่ในกวนๆพี่วีอ่ะ
ในชีวิตจริงน่าจะเหมือนใจร้าว
ไม่เหมือนไม่เหมือนผมเฉลยเลย
อ่ะ
ลุงลิ้น
ลุงลิ้นไอ้เหี้ยตัวโง่เนี่ยนะ
เอางั้นพี่จะปั้นลุงลิ้น
ตัวปั๊มแรงเหรอ
พี่จะปั้นพี่จะปั้นลุงลิ้นต่อมาอันนี้ก็แล้วแต่พี่เลย
ฮะ โอ้ให้ ให้กูปั้นลุงลิ้นให้กูไปแบบเจมครับขอปุ่มลบตัวละครได้ไหม พี่ก็เริ่มผูกพันกับมันแล้วอะ
<laughs> มันก็แล้วแต่พี่จะเป็นคนเดียวในเซิร์ฟที่ปั้นมันสุดก็ได้นะเป็นสเก้เม็ดส้มอะไรอย่างเงี้ย
พี่แบบ เฮ้ยแต่พี่ว่ามันก็เฟี้ยวอยู่นะ อย่างน้อยก็เป็น เอส อาร์ หน่อยละกันไหนๆก็ทำมาตั้งนานไอ้สัตว์
おやおや、こんな場所に
พี่ดูท่ามันเท่เชื่อกูปั่นพี่ได้ต่อเนี่ยถ้าเกิดยังไม่เฉลยเนี่ย
どうしたんだい？ここはあなた方のような美しいレディーが来る場所じゃない。魔法
ดูท่าโพสมันเนี่ย
ไอ้เหี้ย
騎士団のエリートのこの俺が
นี่จากเล่มเขียวกลายเป็นเล่มฟ้าไอ้สัตว์อีกไกลกว่าจะ
外に案内してあげましょう。
เอส เอส อาร์ ไอ้เหี้ย
この俺様がいれば全て解決さ。
เย่เย่ เย่
อีกสามวันจะกลับมาใหม่
ใช่รอสุ่มตู้หน้าตู้ลิส
โอเควันนี้ก็เท่านี้แหละพอแล้วไอสัตว์เหนื่อยบาย Wizard Gaming เติมเกมถูกกว่าทุกที่ที่คุณเติมเกมเติมโคตรง่ายปลอดภัยตอบไวราคาถูกกว่าเติมเองเติมเกมในราคาพิเศษ Wizard Gaming ปลอดภัยตอบไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Wizard Gaming เติมเกม